ไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโอ่งค่ะพี่น้องคะนี่นางงามนางเอกนางจักรวาลโลกของเรานะคะบ่ว่าสิเป็นบุฟเฟ่ต์บ่ว่าสิเป็นตามสั่งพี่น้องเอ้ย ตีตลาดมาแบบ อย่าให้ว่าค่ะนี่ อันนี้เราขายตามสั่งนะคะถ้าสมมติว่าขายตามสั่งขายเป็นกล่องนะก็จะมีอยู่ที่7ชิ้นถึง8ชิ้นค่ะ ในราคา149โครนนะคะเพราะว่าไก่ทอดบางเทียกะชิ้นน้อยบางทอดกะ บางครั้งก็ สิฮักขลอแคแลนะแม่ค่ะเพราะว่าตอนไก่มันขาดนั่นสินะค่ะนี่ ก็สิ เป็น7ถึง8ชิ้นนะคะ เราก็จะมาจัดการบรรจุใส่กล่องสไตล์ของเราก็คือใส่กระโปกกระเปกนะคะพี่น้องหลายๆคนก็คือสิฮูนะคะ สไตล์ของเฮาเนี่ยค่ะ4 5 6 7เห็นไหมคะเต็มกล่องค่ะ ถ้าเขาสิใส่เลี่ยงล้วยสวยงามนี่เขาจะแบบ ไม่โอเคนะคะ นู่นฝั่งโน้นก็ ผัดไทยตีตลาดมาดิกๆเลยเนาะค่ะเนาะผัดไทยกับนางเอกนี่เป็นของอะไรที่มาคู่กันอยู่แล้วเห็นไหมคะ ถ้าไก่ตอนขลอแคแลอันนี้ก็เราก็แถมไปกสิมีค่อนข้างแบบนี้ค่ะนี่1ชุด กล่องหนึ่งราคา149โครนนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ เราก็จะมาวางใส่แบบนี้รอส่งนะคะนี่ ออเดอร์ของเฮากะสิรอส่งแบบนี้ค่ะ เลิศเลอเปิดเสือค่ะ แล้วเราก็จะมา ทอดรวมกันมีไก่สะเต๊ะมีปอเปี๊ยะนิดนึงแล้วก็มี ไก่ทอดนิดนึงค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ทอดรวมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ไก่เสียบไม้มั่งไก่ป๊อปไก่ ทอดมั่ง นี่ค่ะลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็ ผัดไทยของเราก็คือเบอร์13นะคะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะกล่องผัดไทยจะอยู่ในราคาอยู่ในกล่องแบบนี้ค่ะ คือ ผัดไทยไก่นี่จะอยู่ที่129โครนนะคะไก่จะเริ่มต้นที่129เนื้อกะสิ139กุ้งกะสิ139ไปยังสิไหมคะแล้วแต่ถ้าเวลาลูกค้ามาสั่งบวกมาสั่งเพิ่มเขาก็จะคิดอีกราคาหนึ่งค่ะประมาณนี้ค่ะ เขาก็สิจัดการแพ็คใส่ถุงไว้แบบนี้รอลูกค้ามารับเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าก็โทรมาอีกแล้วนะคะ Nion's Thai โกรบไห
Ja, hej! Jag skulle vilja
En nummer 16 med kyckling. En nummer 13 med kyckling. En till 13 med räkor. Ja, det är bra så. Det tar för en kvart. Hej hej. Hej hej. Har du beställt? ไปเรื่อยๆนะคะ ไก่สะเต๊ะของเราค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือ ทอดรวมอีกคือเก่านั่นแหละค่ะ นี่ โอ้ อันนี้แขกเยอะมากมายเลยค่ะ เฉียดเวลามา ถ่ายวิดีโอนะคะ ลูกค้าก็อยู่ข้างนอกค่ะ ไม่ถ่ายก็ไม่ได้นะคะ ต้องถ่ายให้ลุงป้าน้าอาดูสักหน่อยวันนี้ ไก่ทอดนางเอกนางงามจักรวาลโลกคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้อง แซ่บนัวครัวสาวอุดรนะคะ ฝั่งโน้นก็กำลังผัดแบบ เมามัวเลยนะคะ ไก่โอเคแล้วเราก็จะเอาขึ้นพักไว้นะคะ ว่าไก่ลงทอดก่อนค่ะ เปิดเสือค่ะพี่น้อง ทอดดิบทอดดีค่ะจะได้ขอบคุณนะคะ ที่ชอบอาหารของเราค่ะ เลิศ เป็นไงคะฝั่งโน้นก็ กำลังผัดนะคะ ตามติดมาด้วย ทอดปอเปี๊ยะผักค่ะ แอนขายแค่ปอเปี๊ยะผักนะคะ ไม่ได้ขายปอเปี๊ยะ ที่เฮาผัดเองบ่ขายปอเปี๊ยะหมอกปอเปี๊ยะหมูเด้อสาวอุดรห่อบ่ทันค่ะพี่น้อง ส่วนฝั่งโน้นก็คือ ผัดกุ้งค่ะ ตัวบักเอฟเลยนะคะ ไปกระเป๋าลูกค้าแป๊บนึงค่ะ ต่อหั่นแครอทกันสักนิดนึงนะคะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะอยู่ข้างนอกเต็มอยู่แต่ว่าผักบ่มีค่ะ ก็เลยเฉลี่ยเวลามา จากการ ตักปอเปี๊ยะ <laughs> ตักบุฟเฟ่ต์มาหั่นแครอทแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ อย่างที่สาวอุดรว่าไว้นะคะ ปอกไปแบบนี้แล้วก็เอาไปแช่น้ำค่ะ มีคนนึงถามแอนว่าแช่น้ำส้มสายชูเฮ็ดหยังเด้อค่ะเด้อ แครอทที่ปอกแล้วนะ สำหรับตัวสาวอุดรน่ะ หนึ่ง เฮาล้างพร้อม แล้วก็สอง มันเฮ็ดให้หมูหลุดเฮานี่กรอบดีนำพี่น้อง เวลาเอาไปทำกับข้าวนะ มันสิต่างกันค่ะ กับหมูหลุดที่บ่ได้แช่เด้อค่ะเด้อ อันนี้สำหรับความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ที่สำคัญสะอาดค่ะพี่น้อง แบบนี้เลยนะคะ ปอกแล้วก็ล้าง ล้างขึ้นแล้วก็ไปแช่น้ำค่ะ นะ เราก็สิได้หมูหลุดที่กรอบนะคะ ประมาณนี้เลยจ้า ปั๊บ อันนี้มันหักกะสิน้อยนิด สิแน่ค่ะ โอเค ไปค่ะ